มาเอาฝนมาแล้วฝน
ใช่ใช่ใช่
เบอร์โทรค่ะ ค่ะ ค่ะ
063-932-6274ก็เบอร์ที่โทรมาเลย
อ่าโอเคค่ะ
อีกเบอร์หนึ่งมันไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้หนูเป็นคนเก็บข้อมูล
ไทยต้นใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่เข้าไม่มีแก่นหรอครับ
ครับ อันนี้จะ ที่บริษัทของมู่เพิ่นมาดู งานที่ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้4 ปีแล้ว
อ๋อโอ้เป็นสวนผสมบาปลูกผสมกับพยุงไทยเนาะเออ
ครับ นี่
แต่
คือมัน <laughs> นี่แม่แม่งแบบนี้ไหม
เอาพยุงไทยหรือยัง
นี่แม่งมัน กินต้นนี่ผมราคามันตายกันมันเหลือจะงานหนึ่งมันสิ
แดงอันนี้อีกแล้ว
โอ
ดีนะมั้นบ่ตายมัน ครับพยุงไทยก็กินด้วยกัน
เนี่ยครับเนี่ยมันเจาะเนี่ยไอ้
เนี่ย
ฮะ กินเบิร์ดครับกิน
กินเรามันก็ครับ
คือกัน
ดีแต่มันบ่ตาย
ไอเอาฉีดไอ้เข็มฉีดยาฆ่าแมลงนะครับฉีดเข้าไปรด มันเป็นคล้ายๆเป็นเพราะมันเริ่มมีแกนผมว่ามันมีแกนแล้วนี่นะ
อืม ครับ
มันมีแกนปุ๊บแมลงไอ้ตัวหัวแข็งนะครับมันเข้าไปกินแกน
ครับ
ถามว่ามันตายบ่บ่ตายแต่แกนนั้นชิบ่เหลือ
<laughs> เดี๋ยวพยุงเวียดนาม
เหมือนสวนอยู่ไอ้จังหวัดน่านนะครับ
4 ปี
มันกินแกนเบ้อ
เพราะมันจะกินรอบตอนนี้มันก็ เหมือนอายุไขมันหรอก แม่ง ครับคำ วันนี้มันก็จะตายไป
อืม
ปลูก
มา
สวนพยุงไทยกับพยุงเวียดนาม
เอาต้นไหนที่มันแบบว่าเห็น
เป็นไร
ไทยกับไอ จะได้ชี้ให้เห็นว่า
ต้นใหญ่ติ
อุ้ย ย่านป่า ให้เห็น อันนี้ใช่ไหมพยุงไหหลำ อันไหนพยุงไทย
นี่พยุงไทย
ฮะ
อันนี้พยุงเวียดนาม
เฮ้ยพยุงเวียดนามอันนี้พยุง
นี่
<laughs> พยุงเวียดนาม
ไทย
เออ
อันนี้พยุงไทย
นี่พยุงไทย
อันนี้พยุงเวียดนาม
พยุงไทยจะปลูกก่อน1 ปี
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้พยุง
พยุงเวียดนาม
นี่ไทย
ไทยเนี่ย
อันนี้พยุงไทยเนี่ย
มีแก่นไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ฮะ
อันนี้มีแก่นป่ะ
อันนี้
เออไหหลำ
เออ
อันนี้ไทยนี่เอาสองต้นนี้นี่ จะได้ง่าย
อันนี้พยุงไทยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
มา
ต้มตัดกิ่งให้เพื่อนเนี่ย
ตัดกิ่ง
ตัดเลยจะได้เห็นเป็นต้นงามๆ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
<laughs> ฝนกะลิ้นดี
ตัดมัน
ให้หลำสิอยู่โซนพุ่น
ตัดก็ได้มัน
ให้หลำอยู่โซนพุ่น
อ๋อแต่อันนี้ก็ปลูกแซมๆกันไปเนาะ
ครับ
คือแบบไม่ได้แบบเป็นวัดเป็นระยะเท่าไหร่ก็คือมาแซมๆกับพยุงไทยไป
ไม่ตัดใบมันออก ให้เห็นลำต้นนะ
ครับผม
ก็คือเราปลูกพยุงไทยไปก่อน
พยุงไทย 4 คุณ
แล้วถึงมารู้จักพยุงเวียดนามใช่ไหม
ก็รู้จักตั้งแต่ปีแรกแหละแต่ว่า
อ๋อเหรออ๋อ
<laughs> ขอตังค์ผู้จัดการยังไม่ได้
ยังไม่มั่นใจ
ขอตังค์ผู้จัดการขอตังค์แม่บ้านนะบ่ได้
<laughs> อันนี้ ก็แอบไปเขาไม่ไปด้วยเนี่ยไปซื้อตอนไปซื้ออยู่สมเด็จ <laughs> ไปคนเดียวเลย
โอ้โห
กาฬสินธุ์พุ่นน่ะ
โอ้ใจเอาเถอะวะสุดยอดดี
ป้าด ตั้งบักไก่
อ่ะ
ไปสมเด็จเลย
นี่แหละถ้ามันโตเข้ามาแล้วมันจะเป็นเสียดายแต่ถ้าเล็กๆเนี่ยคือมันจะตัวนี้จะโต
มาเนี่ยพอไปซื้อเพิ่นเลยเฮ็ดสองสัญญาให้
ถ้าเราตัดแต่เล็กนะ
มันจะเป็นอัน
มาค่ะเดี๋ยวไอขอถ่ายคลิปหน่อยค่ะ
ครับครับครับ
ครับเดี๋ยวคุยกันในคลิปก็ได้ครับเนาะ
ได้ได้
โอเค
เพิ่งไม่เพิ่งพวกผมเพิ่งมาเยี่ยมไอ้ทีมแรกกันมาเนี่ย
เดี๋ยว หนูส่งให้วิดีโอนะ
ครั้งแรกที่บริษัทมาเยี่ยมมันมาเนี่ย
อัน
เห็นปะ
แม่นแม่นครับ
ยังไม่เคยมีใครมาเนาะโอเคโอเค
ยัง
อ่ะเดี๋ยวหนูส่งคลิปให้ค่ะ
ครับครับครับยัง
เดี๋ยวส่งรูปส่งมาให้เนาะ
ลงรูปส่งคลิปให้ add ไลน์หนูไว้
เออ
เออ add ไลน์ลูกค้าไว้เลยโอเคพร้อมยัง
โอเค
โอเค
อยู่ตรงกลางไหม
อยู่ตรงกลางเลยค่ะ
<laughs>
เราจะได้ถามว่าปลูกพยุงกับอันนี้ใส่กัน
โอเค
โอเคข้อแตกต่างอะไรประมาณนี้นะครับและการดูแลเหมือนกันไหมนู่นนี่ประมาณ
ใช่ใช่ อ่ะโอเค
ครับ
หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
เปิดไมค์ละ
ไปยังไปยัง
โอ้ยอีกแล้ว
อ้าวหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราหงมู่อายุน้อยร้อยล้านค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่
อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่สวนของคุณ
สุบรรณ วันชูพริ้งครับ ที่บ้านเทพคีรีจุดครับ
สุวรรณ อ๋อบ้านเทพคีรีนะคะ
อ่า
ค่ะซึ่งสวนนี้จะสังเกตได้ว่าปลูกพืชหลายชนิดมาก
ครับ
ก็คือปลูกผสมผสานเนาะเป็นไม้ยืนต้นทั้งหมดเลย
ใช่ไม้ยืนต้น
แล้วก็ทีนี้ เบื้องต้นเนาะเราจะถามว่าปลูกประมาณกี่ต้นคะ
ปลูก ของพันธุ์พยุงพันธุ์ไทยประมาณ400ต้น
อ๋อแล้ว
และก็มี ยางนา100ต้น
ค่ะ
และก็พยุง เวียดนาม72ต้น
ค่ะ
แล้วก็พยุงไหหลำ 30ต้น
โอ้จะเป็นไม้ยืนต้นทั้งห้มดเลยนะคะ
โอ ทั้งไม้ยืนต้นทั้งหมดเลยจะเห็นได้ว่ามีพยุงไทยแล้วก็พยุงไหหลำเวียดนาม
ครับ
ใช่
ผสมด้วย
ครับแต่พยุงไทยจะปลูกก่อน1ปี
อ่า อ๋อพยุงค่ะ
มันก็เลย <laughs> จะขึ้นในก่อน
อ๋อพยุงไทยปลูกก่อน 1 ปีแต่ว่าพยุงไหหลำเวียดนามปลูกมาในปีถัดมา
ครับอืม ครับ ใช่ใช่
โอ้อย่างนี้เราอยากรู้จังเลยค่ะว่าการเจริญเติบโตอย่างเงี้ยค่ะ ตัวไหนเจริญเติบโตได้ดีกว่า
ก็ มัน เท่าๆกันนะในช่วงนี้เพราะว่ามัน ปลูกชิดเกินไปเนาะ
อ๋อปลูกชิดกันไปแต่ว่าเท่าๆกันแต่ถ้าเปรียบเทียบระยะปีก็คือ
เออปลูกชิดเกินไป ครับ
ไหหลำโตกว่าเพราะว่าโตเท่าพยุงไทยเลยจะสังเกตได้ว่านี่เนาะขออนุญาตค่ะอันนี้
อ่า นี่ครับ นี่ครับ
ที่ลงละ เป็นพยุงเวียดนามนะคะที่ออกจากทางบริษัทเราตัวนี้
ค่ะ ต่อไปจะเป็น
ต่อไปตัวนี้จะเป็นพยุงไทยที่ปลูกก่อน1 ปี
ก่อน1 ปี
ตัวนี้ปลูกก่อน1 ปีจะเห็นได้ว่าขนาดลำต้นเนาะ ขอที่วัดหน่อยค่ะ
สักครู่นะคะ อ่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูเนาะขนาดรอบต้น ที่เป็น พยุงไทยตัวนี้
พยุงไทย
อันนี้พยุงไทย จะอยู่ที่25 เซนเนาะ เราไปดูพยุงไหหลำเวียดนามนะคะ ที่ปลูกทีหลัง1 ปี
เท่าไหร่คะ
อ๋อ 24-25 เซน
เท่ากัน
เท่ากันเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งปลูกคนละปีนะคะ ตัวนี้
ห่างกัน
จะเห็นได้ชัดว่าตัวพยุงไทยกับพยุงไหหลำเวียดนามของเรานะคะ จะเข้าแก่นได้เร็วกว่า
ผมตัดแต่งกิ่งเมื่อปีที่แล้ว
ตัดแต่งกิ่งเมื่อปีที่แล้ว
เห็น เห็นมีแก่นละ
ของพยุง
ของพยุงเวียดนาม
อ๋อ ตัวนี้ก็คือมีแก่นแล้ว
ครับแต่พยุงไทยก็ยังไม่เห็นแก่นหรอก
พยุงไทยยังไม่เห็นแก่นเลย แต่ตัวนี้เห็นแล้ว
ครับครับ
ซึ่งปลูกทีหลัง
เออ
โอ้โห
ก็คือตัดกิ่งออกไปใช่ไหมคะ
ครับ
แค่ตัดกิ่ง
ตัดแต่งกิ่งดูว่าเอ๊ะมันมีแก่นหรือยังแก่น
อืม
แต่มีแล้ว
แดงๆสีแดงๆมี
มีแล้วโอ้โห
ก็คือสวนทั่วไปเนี่ยคุณเฟิร์สเขาจะปลูกพืชอะไรนะพืชหมุนเวียนพืชล้มลุกทั่วไปแต่นี่ก็คือจะเป็นเขาเรียกอะไรปลูกไม้ยืนต้นด้วยกัน
ใช่
ครับ
ทั้งหมดแต่หลากหลายสายพันธุ์ก็น่าสนใจนะคะ
ทั้งหมดเลย ใช่
เราไม่จำเป็นว่าคุณต้องปลูกพยุงอย่างเดียวพยุงไหหลำของเราไปหมดก็ได้คุณสามารถปลูกอย่างอื่นก็ได้
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นสวนแบบอย่างได้เลยเนาะ
อ่า
เป็นพืชยืนต้นทั้งหมดเลย
ใช่ ค่ะ
ครับ
ที่ปลูกร่วมกัน ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นระยะที่แบบว่าเหมือนแบบ ระยะสองไหม
ระยะตอนแรกปลูกพยุงไทย4 เมตรคูณ2 เมตร แล้วก็มาแซมระหว่างกลางก็เลยกลายเป็น2 คูณ 2แซมไหลำเข้าไป
ค่ะ อ๋อ
ช่วง4 เมตร คูณ2 เมตร
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็น ชิดหน่อย
มันก็จะชิดหน่อยแต่ว่าก็โตดี
เออ ครับ
ก็คือโตเท่ากันเลยตอนนี้ก็คือ ซึ่งปลูกทีหลังแต่ว่าโตกว่า
ครับนี่ก็ใช่
อ๋อ นี่ก็คือสังเกตได้ว่านะคะ ต้นพยุงไหหลำพยุงเวียดนามของเรานะคะ จะโต
โตทันเพื่อนแล้ว
ทัน
เออ
ของพยุงไทยนะคะ ซึ่งพยุงไทยจะปลูกไปก่อนแล้ว1 ปีนะคะ
ครับ
ถึงจะลงไม้ชนิดนี้อยากสอบถามเบื้องต้นหน่อยค่ะว่า รู้จักได้ยังไงแล้วถึงทำไมถึงได้มาปลูกคะ เพราะว่าเห็นว่าก่อนหน้านี้ปลูกพยุงไทยแล้วทีนี้ก็มาปลูก
ดูใน YouTube บริษัทหงมู่
ค่ะ
ก็เลยติดตามไป ที่บริษัทใหญ่ที่สมเด็จอำเภอสมเด็จ
อ๋อแต่ก่อนไปซื้อที่สมเด็จเลย
ซื้อสมเด็จเลย
จากหนองบัวลำพูนะคะ
ครับวิ่งไปที่สมเด็จเลย
วิ่งไปที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะคะ
ครับ
ใช้พื้นที่ใช้ระยะทางเยอะมาก
โอ้ หลายร้อยกิโลอยู่เลยเนาะ
แต่เห็นได้ว่าเบื้องต้นเมื่อกี้บอกว่าไปคนเดียว
ไปคนเดียว <laughs> แฟนไม่ค่อยพร้อม
<laughs> แอบ
แฟนไม่เห็นด้วย
อ๋อ แอบภรรยาไปอีกนะคะ
ครับผมว่าถ้าไม่ปลูกสักทีมันก็ไม่โตสักทีก็
ไปคนเดียวเลย
ครับ
อ๋อ ทำไมถึงได้ไม่ได้ปลูกพร้อมกันกับพยุงไทยคะ
พยุงไทยตอนนั้นมันเบี้ยไม่ได้ซื้อเนาะไปขอเขาเนาะ
อ๋อ ขอเอาละ
ครับแล้วก็กำลังรดน้ำเรามันไม่พอด้วย
ค่ะ
และตังก็ช่วงนั้นก็ไม่มีด้วย
ค่ะ
เพราะตอนปลูกตอนแรก400ต้นนี่ต้องหิ้วถังรถเอง <laughs> ทุกวัน
อ๋อ
โอ้
ยังไม่ได้มีการวางระบบน้ำ
<laughs> อาทิตย์หนึ่ง ครับ
ยังไม่ได้มีการวางระบบน้ำ
ใช่
อืมแล้วทีเนี้ยค่ะมีปัญหาไหมเลี้ยงยากไหมคะ
มันก็มีแมลงนี่แหละแมลงที่มันจะกินแมลงหัวแข็งๆเป็นด้วงหัวแข็ง
อ๋อเป็นด้วงเจาะ
นี่เจาะแต่มันเจาะรอบนี่มันจะตายเลยนี่จะกินเนื้อเยื่อไปนี่
แล้วเราทำยังไงคะ
โชคดีที่มันไม่รอบ <laughs> มันสู้ไม่ไหวปล่อยธรรมชาติเลย มันก็ ปีต่อไปมันก็ทำเนื้อเยื่อที่มันหายไปมันก็ เจริญเติบโตใหม่
อ๋อมันก็ผสานแผลเอง
ครับ
อ๋อตอนนี้
มันไม่ไหวตอนแรกก็หาเหล็กหาอะไรมาแยงให้มันตายแล้วก็มาฉีด บางทีก็เอาไอ้น้ำมันเครื่องเก่ามาราดต้นไม้ตายซะอีก
อ๋อแต่ก็พบปัญหาเยอะแก้ปัญหามาด้วย
มันเข้าไปมัน รูไม่ตรงบางทีมันก็ซอกแซกไปเราก็แย่มันไม่ถึงตัวมัน
อ๋อ ค่ะ
แล้วพี่จะบอกว่าเอาใหม่
ฮะ
พี่ลืมเสียบไมค์
อ้าวพี่เอก
อย่าบอกนะตั้งแต่ต้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูต้นนี้ก็ได้ต้นใหญ่ดี
ไม่เป็นไร ที่เขาเดี๋ยวทีเราทำผิดเขาจะให้อภัยเรา
<laughs> บอกว่าฉันถามไม่อยากไปแนวมัน
นี่ก็ใช่
ก็ฟาร์มส่วนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรปลูกผสมผสานก็น่าสนใจ
ครับนี่ก็ใช่นี่ต้นใหญ่ดี
แรกที่ติดไม้ใหญ่ที่เรามา
ต้นนี้ก็โตอยู่
หรือว่ามันเพิ่งหลุดวะ
อืม
ไม่นี่ยังไม่ได้เสียบดีวะ
ผสานเนาะเป็นไม้ยืน
ไม่ได้เสียบไม่ได้เสียบเอาใหม่เอาใหม่
โอเคมา
อ่ะโอเคสู้ๆค่ะอีกรอบนึง
ไม่เป็นไร
สวยนะ
อ่า
นะ
ที่เดิม
ที่เดิมมะไปได้ตัดแต่งตัวนี้
แล้วก็จะได้ตัดแล้วก็ติดตามในเพจได้เลยเดี๋ยวหนูจะลง
ฝนตก
ครับครับ
ในเพจแล้วหนูก็จะฝากว่ามาเยี่ยมชมสวนได้นะคะอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็
เป็นสวนตัวอย่าง
คืออันนี้ปลูกก่อนใช่ไหมแต่ขนาดต้นมี ขนาดที่เท่ากันเท่ากันแต่ข้อแตกต่างที่เห็นชัดๆคือการเข้า
เท่ากัน
เข้าแกน
แก่นเนาะอันนี้เข้าแก่นเร็วกว่าอะไรประมาณนั้น
ครับ
โอเค
โอเค
นะ
อ่ะมาเอาใหม่ครับอีกรอบหนึ่งนะ
โอเค
เมื่อกี้ซ้อม
อืม
ซ้อมย่างจนสิเบิดแปลงแล้ว
ไม่เป็นไร
โอเค
ครับผม
อืม
1 2
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับพวกเราหงมู่อายุน้อยร้อยล้านค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่
อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของสวนนะคะ
ครับ
ชื่อ
ที่ตั้งคือบ้านเทพคีรีนะครับ
บ้านเทพคีรี
อำเภอนาวัง
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ค่ะ คุณลุงได้ปลูกอะไรบ้างคะในสวนนี้นอกจากต้นพะยุง
ก็มีพยุงไทยพยุงเวียดนามพยุงไหหลำต้นยางนา แล้วก็พยายามไม้ยืนต้นพยายามหาอนุรักษ์ไว้
เป็นสวน นี้เป็นไม้ยืนต้นทั้งหมดเลยนะคะเป็นพืชระยะยาว
ครับ
ก็คือผสมผสานกันไป
เนาะ ใช่ค่ะแต่ปลูกไม้พยุงของเรานี่กี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ปี วันที่ ไปรับกล้ามาวันที่2 มิถุนา662เนาะตอนนี้ก็ 65
62 โอ้65 66อ๋อ
โอ้66เนาะปีนี้ก็66ก็
3 3
4 ปีละ
เกือบ 4เนาะ
ครับ 4 ปีพอดีมัน4 มิถุนา
อ๋อ
ครบรอบพอดี4
ค่ะ
ปีเลย
ค่ะ
ก็ประมาณนี้
ก็คือประมาณนี้เนาะเบื้องต้นแต่ว่าเห็นว่าพยุงไทยเดี๋ยวปลูกก่อนมาปีนึงใช่ไหมคะ
ครับ ปลูกก่อนปีหนึ่งครับ
อ๋อก็คือเนี่ยจะเห็นได้ว่านะคะส่วนด้านหลังของต้นด้านหลังเนาะต้นนี้จะเป็นพยุงไม้ฮวงหัวลี่ที่ออกจากทางบริษัทของเราเนาะ นี่อันนี้คือปลูกที่หลังพยุงไทย1 ปี
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูเนาะว่ารอบต้นกี่เซนนะคะ นี่ ก็คือได้24.5 เซนเลยนะคะตัวนี้พยุงไทยพยุงไหหลำนะคะเวียดนาม
ครับ
อันนี้จะเป็นต้นพยุงไทยนะคะ
พยุงไทยครับตัวนี้
ซึ่งปลูกก่อน1 ปีนะคะ ตัวนี้ก็จะวัดได้อยู่ที่ อุ้ย24กับ25 เซนเหมือนกันนะคะตัวนี้
ก็ถือว่าเท่าๆกันเนาะ
ถือว่าเท่าๆกันแต่ว่าระยะการปลูกนะคะจะห่างกัน1 ปี
1 ปีครับ
แล้วก็เห็นได้ว่ามีการตัดแต่งกิ่งแต่ว่าพบแก่นแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อปีที่แล้วนี่
ปีที่แล้ว
ครับอายุได้3 ปีเนาะตัดแกงแต่งกิ่ง ก็เห็นว่าความแตกต่างคือพยุงไทยก็ไม่มีแก่นแต่พยุงเวียดนามเข้าแก่นแล้ว
เข้าแก่นแล้วใช่ไหมคะเห็นแล้วใช่ไหมคะเป็นสีแดงๆ
ครับ สีแดงเข้าแก่นครับ
โอเคอันนี้แค่กิ่งใช่ไหมคะ
แค่กิ่งนะครับ
ยังไม่ได้เจาะด้านล่าง
ใช่
โอ้แสดงว่าเข้าไปถึงกิ่งแล้วตอนนี้ก็คือแค่3 ปีเนาะตอนนั้นที่ตัดแต่งกิ่งก็เข้าอ๋อปีที่แล้วตัดแต่งกิ่งเข้าแก่นเรียบร้อยเห็นสีแดงเลยใช่ไหมคะ
ครับ ปีที่แล้วเนี่ย ครับปี 65 ครับครับ
ดีใจใช่ไหมคะ
ก็ รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าเราก็ลอง จะเหมือนกับที่เขาโฆษณาเขาว่าไหมเราก็ตัดดูเลย
เขาโฆษณาไหมว่า ตัดดู
ครับ
แสดงว่าเข้าจริงชัวร์แล้วทีนี้มั่นใจแล้ว
ครับ ครับ
เห็นว่าลงทุนไปซื้อถึง กาฬสินธุ์เลยใช่ไหมคะ
ครับสมเด็จเลย
สมเด็จเลย
<chuckles> เปิดสมเด็จ
โอ้โหไปคนเดียว
ไปคนเดียวครับแม่บ้านเขาไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยก็คือแม่บ้านไม่เห็นด้วยก็เลยขับรถไปคนเดียวเลย
ครับ
ก็จะปลูกก่อนรวยก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ แล้วก็ ยังไงเราก็ไม่เชื่อเต็มที่เนาะ
เขา
ค่ะ
บางทีว่าเราก็ยังมีความกักอยู่ว่าเอ๊ะ
ยังกังวลเนาะว่าจริงไหมจะขายได้จริงไหม
จริงไหม ครับเขาไปหลอกขายแค่พันหรืออะไรอย่างนี้เรา
ก็กลัวเนาะเพราะว่าเจอมาหลายตัวเนาะ
ครับเขาก็กลัวอยู่เหมือนกันครับ ครับมันหลายอย่างที่เราศึกษามา
ตัวนี้ ใช่ค่ะ แล้วตัวนี้ก็คือเรามาสร้างความมั่นใจก็คือเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ปลูกเนาะว่า
ครับ
ทางบริษัทก็คือติดตามทุกปีทุกเขตที่สามารถ ลูกค้าให้เยี่ยมชมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ติดตามตลอดก็คือโทรมาถามว่าอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาดูแปลงว่าเป็นยังไงบ้างแต่เมื่อการขึ้นทะเบียนส่งออกเนาะก็สามารถติดต่อได้ที่เฟิร์สหรือส้มเลยอย่างเงี้ยค่ะในการขอขึ้นทะเบียนส่งออก
ค่ะ
แต่ว่าตอนพอขัดนี่นะ
ก็ ค่ะ
ไอ้ที่ว่าเรา ลงทะเบียนกับไซเตสนี่เราทำให้ลูกค้าหรือยังหรือยังไง
อ๋อ
ก็คือจะเป็นการส่งเอกสารมาให้ที่เฟิร์สนะคะ
ค่ะ
ส่งเอกสารมาให้ที่เฟิร์สเดี๋ยวเฟิร์สขึ้นทะเบียนส่งออกให้ตัวนี้
ก็คือลูกค้าแค่ยื่นเอกสารมา
ทางบริษัท ใช่ทางบริษัทดำเนินการให้ฟรีตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือส่งเอกสารมาให้ที่เราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะให้แบบฟอร์มในการกรอก
อืม
แล้วก็เซ็นมาให้ที่เฟิร์สกับส้มในการดำเนินการขึ้นให้
ค่ะ
หรือว่าติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0989933255 นะคะ เฟิร์สจะอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ และก็
ค่ะแล้วก็ส้มค่ะ 0821894130 ค่ะ
ค่ะ
สำนักงานใหญ่ที่ผมไปเอาก้าน
อ่าไม่
สำนักงานใหญ่จะอยู่ที่หนองคาย
มาใช่ไหม
หนองคาย
ค่ะ
โอ้ยอยู่ที่หนองคาย
ใช
ใช่ค่ะเพราะว่าง่ายต่อการดำเนินการจัดส่ง
่ ค่ะ
ไม้ไปยังประเทศจีนและเวียดนามค่ะตัวนี้จะใกล้
อืมอืมอืมครับครับ ถึงว่าเมื่อ ปีกว่าๆนี่แหละเกือบ2 ปีเจอด็อกเตอร์อยู่ปั๊มน้ำมันที่หนองคาย
อ่าฮะ
ก็เลยทักแกแก
ใช่ค่ะ
จำผมไม่ได้หรอกผมทัก
<laughs>
<laughs> แล้วคุยกันก็เพราะว่าของแกปลูก โตโตของผมอีกเยอะเขาบอก
ค่ะ
ใช
โอ้แล้วป่ลูกยังไงโตขนาดนั้น
นี่จะถือว่า
สงสัยเขาจะแบบไม่มีมันแย่งกันของผมมันชิดเกินไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ชิดชิดแต่ว่าได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะคะตัวนี้
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ปลูกอย่างอื่นผสมผสานไปด้วย
ใช่แล้วเป็นไม้ยืนต้นทั้งหมด
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ดูมาค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าพืชที่แบบว่าอายุระยะสั้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นมันสำปะหลัง
ค่ะ
เป็นข้าวโพด เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นอ้อยอย่างเงี้ย
ปลูกแซม
ในการแซมแซมแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นไม้ยืนต้น
ครับ
ใหญ่ทั้งหมดเลย
แล้ว ไม้สักก็20 ปีอยู่ข้างหลังนั้นได้ทำที่มาทำบ้านอะไร
อ๋อไม้สัก 20ปี อ๋อ
ได้ทำ
อ๋อ
มีไม้สักด้วย
บ้านแล้ว
มีพยุงไทยแล้วก็มี
ครับ
ไม้อะไรนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่
ยางนา
ไม้ยางนา
ยางนา
ยางนาก็ปลูกพร้อมกันกับนี่แหละปลูกพร้อมกันกับ
ค่ะ อ๋อ
พยุงเวียดนาม
จะเห็นได้ว่าแบบเป็นระยะที่แบบว่าชิดมาก แต่ก็ยังสามารถเกิดเจริญเติบโตได้ดีนะคะตรงนี้
ครับ
ทีนี้นี่พบปัญหาอะไรบ้างคะ ในการปลูก
ก็มีแมลงนี่แหละนี่ครับไม่ว่าจะเป็นพยุงไทยหรือพยุงเวียดนามจะมีแมลง
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตัวด้วงครับเนี่ยเจาะกินเป็นแผลรอบถ้ากินรอบเลยเนี่ยมันจะ
มันจะตายใช่ไหมคะ
เยื่อไม้มันกินรอบเนี่ยมันจะตายครับ แต่ดีมัน ไม่รอบแล้วมันก็สร้างเนื้อเยื่อใหม่
แล้วป้องกันยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นผมก็หาเหล็กแหลมๆมาแยงมัน มันก็ไม่ไหวกินต้นนี้มันกินต้นนี้อีกลุกลาม ก็เลยปล่อยเลยตอนนี้
แต่ว่าก็รอด
มันก็ทนรอดอยู่มาได้
ค่ะ
ไปไปไป
ไป โอเคจบนะ
ค่ะ แล้วทีนี้ ถ้าแนะนำนี่คือ เป็นยังไงบ้างคะคุณส้ม ถ้าจะให้แนะนำเพื่อที่จะให้ดูแล ถ้าเป็นเจอแบบปัญหาแบบนี้
ก็ปัญหาแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่เจอทุกสวนเมื่อเริ่มเข้าแก่นแสดงว่าด้วงเจาะแบบนี้แล้วเริ่มเข้าแก่นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราอาจจะใช้สารเคมีเข้ามาช่วย ค่ะแต่ว่าในสารเคมีที่เอามาช่วยตัวไหนนั้นก็สอบถามไปที่ร้านขายยานะคะ ประมาณนี้หรือไม่ก็ใช้อะไรนะสารไบก้อน
อืม
ลองฉีดดูค่ะ
ก็เคยเอาไปฉีดอยู่
ค่ะ
แต่ว่าคุณลุงก็มีความ การดูแลดีอยู่ก็คือสามารถหาไม่ได้ละเลยก็ยังแก้ไขปัญหาจนน้องรอดมาถึงตอนนี้
ใช่ หรือว่าจะทาปูนขาวก็ได้นะคะ
แต่ส่วนมาก แปลง นี่จะไม่ให้สารเคมีเข้ามาเลย ครับ
อืม
อ๋อ
ยาพ่นแมลงอะไรผมไม่ฉีดปล่อยธรรมชาติคือออร์แกนิก
โอเค
100%
อ่ะ
<laughs> เนี่ย
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ขาด
อย่างป่าอ้อยเนี่ยก็ อยู่ฝั่งโน้นนะน้ำก็ไม่ให้ไหลต้องขุด
ค่ะ
เป็นคันดิน เวลามันไหลลงไม่ให้เข้ามาในไร่ของเรา
ไม่ให้เข้ามาในไร่เพราะว่าจะเป็นแบบว่าปลูกแบบ
ครับ จะแก้ปัญหาไป
ธรรมชาติเนาะ
อืม
ก็คือเบื้องต้นก็ทาปูนขาวได้นะคะ
อ๋อ
ทาปูนขาวรอบต้นนะคะ
เห็น
ใช่ค่ะมันจะป้องกันได้
คุณตรงเขาทำให้ดู
ใช่ค่ะทาปูนขาวไว้เลยค่ะ แล้วแมลงก็จะไม่เข้ามาเจาะค่ะ ตัวนี้ก็จะไม่มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวค่ะ
อืม
เบื้องต้นเนาะแล้ว มีปัญหาตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะหรือ มีข้อแนะนำในการคนที่ปลูก
ก็ไม่มีหรอกครับเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้ ถ้าบอล ได้มันก็จะดีแต่บอลออกไปสักหน่อยให้มัน
อืมจะบอนปลูกที่อื่นใช่ไหมคะ
<laughs> บอลไปขายอะไรถ้ามีคนรับซื้อเนาะก็บอล
อ๋อ
ไปให้มันระยะห่างให้มันกว้าง เพิ่มมากขึ้นก็จะคิดว่ามันจะโตเร็วขึ้นนะครับ
อืม ถ้าใครสนใจต้นใหญ่นะคะสามารถติดต่อได้นะคะมาศึกษาได้นะคะ
พยุงไทยฮะถ้าบอลพยุงไทยออก ให้มัน
ค่ะ ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจที่จะมาเยี่ยมชมสวนสะดวกให้มาเยี่ยมไหมคะ
มาเยี่ยมได้ครับมาเยี่ยมได้
อยู่ที่บ้าน
เทพคีรีหมู่ 7 นะครับ
เทพคีรีหมู่ 7นะคะ
อำเภอนาวัง
อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ใช่ครับ
ขอเบอร์ติดต่อในการเข้าเยี่ยมชมหน่อยค่ะ ค่ะ
063-932-6274
ค่ะ
ครับ
คุณ
สุบรรณครับ
ค่ะคุณสุบรรณนะคะ
ก็ชื่อเบิ้มเล่นชื่อเล่นชื่อเบิ้มนะครับ
ชื่อเล่นชื่อคุณเบิ้มนะคะหรือว่าใครจะสอบถามคนที่กำลัง สนใจเนาะหรือศึกษาอยู่ตอนนี้นะคะอยากสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่ 0989933255 นะคะเบอร์เฟิร์สค่ะ
ค่ะแล้วก็เบอร์ส้มนะคะ 0821894130 ค่ะ
ค่ะ ใครที่อยากปลูกนะคะสามารถสอบถามได้เราและก็เจ้าของสวนได้เลยนะคะ
ค่ะ
เราดูแลต้นไม้วันนี้
แล้ววันข้างหน้าต้นไม้จะดูแลเรานะคะ
ค่ะสำหรับหงมู่อายุน้อยร้อยล้านของเรานะคะเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ
บ๊ายบาย โอเค ไป